Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Star Wars Hunter นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเกมเล่นฟรีบน Nintendo Switch แล้วก็มือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ผมเล่นอยู่บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดใหญ่จุดเด่นของเขาคือถอดต่อจอยได้ถึง 4 จอยถอดจอยออกมาได้ด้วย แล้วก็จอเขาเป็นจอแบบ OLED ขนาด 7 นิ้วนะ LCD IPS OLED นะครับก็เป็นในส่วนของ 60 เฮิร์ตซ์นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมขอไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ตั้งค่าในส่วนของ Audio ก่อนนะฮะ เย่โอเค Music Mute นี่ มานะฮะท่านผู้ชมนี่เปิดเสียงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นะเล่นได้นานสูงสุดนะครับ 4 5-9 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวเครื่องนี่จะมีในส่วนของROM นะครับในตัวนะพื้นที่การจัดเก็บเนี่ย64 กิกนะ สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับใส่เพิ่มเติมได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะเอาเดี๋ยวดิมาดิตอนนี้ผมกำลังเล่น Sentinel โนตึงอยู่ นี่ สายแทงสายแทงโนตึงคนดู สวยนะครับ โคลนโคลน ยิงนี่เลยครับรัวๆนี่ตายนะตายนั่นน่ะ โอเค นี่มันจะมีเจดงเจไดนะใช้อันตุอันตีได้ มาแล้วครับคนดู สวย หน่วย Sentinel ลิงก์ซื้อเครื่องนี้นะครับ อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะ ราคาประมาณ10,000ถึง12,000 บาทนะครับ มือสองอยู่ที่ราคาประมาณ3ถึง4,000เออไม่ใช่7ถึง8,000 บาทนะคนดูบางทีพูดผิดพูดถูกไปขออภัยด้วยนะครับ ตั้งโลก่อน เอาดิ นี่ถ้าลากหัวมันจะมีโบนัสการยิงด้วยนะ คือยิงหัวนี่มันแรงขึ้นนะครับคนดู เออชนะแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับต่อออกจอได้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัว OLED นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเครื่องเนาะเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะ มีความแรงประมาณหนึ่งนะครับ 0.4 teraflop เกมนี้รันได้ประมาณ 30 เฟรมนะคนดู อย่างหล่ออย่างเท่อย่างเท่อย่างตรึงอย่างตรึงอย่างเท่เลยอะ โอเค very good อ่าฮะไป level up ครับ ไหน โอเค สวยแล้วก็อ๋อด่านนี้แล้วก็ ready ครับ ไปลุย Best turn let's begin เกมถือว่าโอเคนะคนดูนะเกมนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เอาเว้ย เอาเว้ย เตรียมตัวฮะ เป็นเกมออนไลน์นะต้องใช้เน็ตเล่นนะครับเกมนี้ ต้องใช้เน็ตเล่นนะครับคนดูผมบอกก่อน โอเค let's go ไปเตรียมตัวฮะ ลุย เกมถือว่าโอเคนะระบบ gameplay อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาเปิดให้ทดสอบมาตั้งแต่ปี 2022 นะ เกมเหมือนจะเริ่ม final ช่วงนี้แหละนะครับเหมือนเตรียมความพร้อมในหลายๆหลายๆอย่าง เล่นได้หลายคนนะสไตล์คล้ายๆกับ Overwatch นะครับ แต่เป็นอยู่ในส่วนของ TPS นะท่านผู้ชมนะก็คือมุมมองคนที่3นะครับ เอาเว้ยเอาเว้ย เจไดหรือเปล่าวะตัวนี้นี่ไงเจไดเราจัดไปแล้วคนดู ถ้ายิงโดนหัวนี่แรงจัดเลยนะคนดูนะ สวยเจไดเราเข้าไปแล้วทำดีเพื่อน โดน stunner โอ้โหโดนทุบเกือบตุย ลงครับ เรียกเพื่อนลงมาช่วยยิงครับสวยโอ้ยผมจะตายว่ะคนดูหาเพื่อนช่วยฮิวก่อน สวย นี่ มันเป็นนึงผมวิ่งไปเอาหลุมฮิวก่อน เปิดชิวครับ สวยโคตรโกงเวลาเปิดชิวอ่ะแต่มันจะเดินช้านะฮะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมีรถไถมา รถไถเร็วมา เกือบโดนนะเนี่ยเพื่อนเราเดินลงไปโดนเฉยเลย ไปไหนไปไหน เราจะตามมันไม่ทันนะเวลาแบบ เราจะไปไล่บี้พวกมันเนี่ย โอ้ยมันปักธงฮิว โอ้หัวหน้าเกิน เปิดโล่กันครับคนดู ไหว ว้าโดนมันปาหินใส่ ว่าได้ฮิก ลงครับลงครับ นี่เข้าแมน เป้ามันก็ล็อกอยู่นะแต่มันล็อกไม่ค่อยมากนะครับคนดูนะเอ้ยชนะแล้วนะครับโคตรีโคตรึงเลยครับฟี เย้ ไปลุยต่อครับ มาเว้ยมาเว้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะเกม สนุกอยู่นะครับถ้าแบบหามาเล่นฆ่าเวลาอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ไป let's go จุ่มเป๊ะเป๊ะนะจุ่มเป๊ะอ่ะ เอาตัวไหนดีคนดู Sentinel แล้วกันนะคนดูบอกว่ามันนัวดีเปิดเกาะได้ด้วย ยิงเข้าดอกละ10อาจจะไม่แรงเท่าตัวอื่นนะแต่ว่าผมว่าโอเคเฮ้ยมีไอตัวนี้ด้วยนี่อะไรนะ ไอตัวที่มันกางโล่ได้อะ นี่มาดิ นี่เรามีเจได2ตัวนะเจไดกับซิด ฝั่งละ1มาดิมาดิ this checking now กระโดดพุ่งเลยเนี่ยครับตรงนี้ผมว่านะ ดุ๋ง เราต้องมายึดตรง score point ตรงนี้ สวยสวยได้อยู่ โอ้ เอาดิเอาดิ สวยอุ้ยเจไดมาเอื้อ นี่สวยยิงชาร์จพลังไหมครับคนดู กด L ได้นะเพื่อยิงชาร์จพลังได้นะครับยิงติด stun นะครับ สวยสวยสวยอันนี้มันต้องฆ่า20ตัวนะท่านผู้ชมนะ อยู่ไหนกันหมดเว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เนี่ยยิงติด stun ครับสวยอัดเลยดิ very good โอ้โหดอยู่นะ Sentinel นี่เลยครับสวยเรียบร้อยครับ นี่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  Commander หลุมเนี่ยครับโอ้โหนี่มันแทงตัวถึกซะด้วย สวยสวยสวยตายยังวะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมีเจไดลงมานะเมื่อกี้นี้ มาดิวันนี้จากไหนโอ้โหโดน stun ยิงชาร์จครับติด stunner เราเปิดเกาะได้ครับเวลาเรายิงชิว สวยมันจะหนีมันจะหนี เฮ้ยล่วงนั่นน่ะ <laughs> อย่างนัวอย่างนัว โอ้ปิ้ว เปิดก่อนครับเปิดชิวก่อนหลายตัวนะตรงนี้ สวยสวย นี่แน่โหเก็บรัวๆครับคนดูบอกเลย เอาดิเอาดิสวย ถ่ายกระสุนก่อนครับ มันเหมือนแนว Battlefront เลยคนดูนะเฮ้ย นี่แน่เป็นไงน่ะยิงครับ ยิงขึ้น ให้มันติด stun นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่เรียบร้อยครับอุ้ยลง สวยลงมาเสริมมีระบบสั่นนะถ้าเป็นในส่วนของตัว OLED นะครับมีระบบสั่น ล่วงล่วงล่วงชนะแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ Very good นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง OLED กับเจ้าตัวเกมStar Wars Hunters นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างครับจะคลิปเกมนี้เล่นฟรีนะครับส่วนตัวเครื่องราคามือหนึ่งอยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ3เท่าไหร่นะ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า